ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
นิทานลำท่วมพร ใกล้ถึงบอนอวสานไผผู้เป็นคนพานพวกท่านคงเทียนหู คอยฟังดูอยู่ในเรื่องเอียงหูมาอย่าคอยเงียง หลานขอเอ่ยเป็นสำเนียงเอาเสียงลำฝากตอนศรัทธาทานกูสุคน หัวใจเมื่อบล้น คนยังนั่งบ่ไปใส่กำลังใจจากแฟนแฟนพวกหลานแสนปีดาปืม โปรดจะลืมลูกเต้าวงระเบียบของเอา ก็ซุ้มเจ้าอย่าป่าปอย เป็นจังใดเชียซอยอย่าปล่อยเป็นบ้านเก่าห่างกลางดาวหูบ่มี มาฟังเบิ่งฉากนี้เป็นน้องพี่ให้จดจำองค์พญาทรงธรรมผู้นางล้ำอยู่เทิงหาง ออกว่าการกับเมียแก้วพิมพานางเทียบพระที มีแต่ความสุขีเมืองท่านเขตดาว บ่มีหอนแม่นอยู่เย็น นับแต่ยกเมืองกายาให้พาคำสืบต่อ พ่อกับแม่เน่าอยู่ปราสาทกวงสบายบ้างอยู่เกษม บ่มีถูกยากหอนสรรพสิ่งแนวใด ให้ลูกบริหารการเมืองแทนไทย ประชาชนชาวบ้านสบายดีทุกคนแห่ง สมกับพ่อแม่แพงเลี้ยงเจ้ามาแต่น้อยโตเจ้าจังเป็นคูณ พิมพาเอ้ย
เจ้าค่ะเสด็จพี่
พี่นี่ภูมิใจเสียเหลือเกินที่ลูกของเฮาเป็นคนดีปกครองบ้านเมืองอยู่ความเป็นธรรมประชาชนไพร่ฟ้าก็ยกย่องสรรเสริญ
ถือเป็นบารมีแทนลูกผาคำมาเกิดห่วม บ่มีความยากยงประการแท้สิ่งใด อีกทั้งนั่งหน้าไทยเมียมิงมาเทียมสอง กาเป็นคนดีสมคะเนหมายไว้ สุขอันใดบ่มีเท่าบ้านเมืองเฮาสงบอยู่ มวลศัตรูรอบด้านบ่มีใดผ่านมา หม่อมฉันเห็นดีเห็นงามนำเจ้าค่ะเสด็จพี่
เอาผาคำวันนี้ไปใส่ก็เป็นขึ้นมาขอพอพอแล้วลูกเหรอ
วันดีนางน่ะบ่ค่อยสบายพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ให้หมอหลวงน้ำโอสถให้นาง ดูแลนางให้ดีนะลูก
รับได้เก้าพะยะค่ะ
ขอเดชะพระองค์ ตอนนี้นะ มียายชรากับครอบครัว มาขอเข้าเฝ้า แล้วก็ขอพบพระมเหสีวันดีพะยะค่ะ
ยายชลากับครอบครัว พวกเขาเหล่านั้นเป็นไผกันเหรอ
เก้ากระหม่อมกับภาษาเพื่อกันพะยะค่ะ
เอาละเรียกเขาเหล่านั้นเข้ามาพบเราเถอะ
รับด้วยเก้าพะยะค่ะ
เขา
ถ้าไอ้วันดีมันเห็นเฮามามันคือสิดีใจเนาะเท้า
เดี๋ยวทหารไปรายงานอยู่เดี๋ยวก็รู้เรื่อง
เอา
เอาละยาย ตอนนี้นะ องค์ชายผาคำเดนิยาในเขาฟอได้แล้ว
เอ๊
เชิญยายเขาฟอได้ตามสบายเลย
เออ
ขอบคุณครับคุณทหารไทยใจดีเรารักทหารไทยนะ
ยายบุญมีถูกขากาว ปากกาวบ่มีแหง แม่นอนแทงนอนอาย บ่สบาย ใน
ไปนั่งตรงไหนนะ
ทั้งเปิดบัวเขาและนาง มันแสนที่ทรมาน สังขารคอย เป็นลาย ตา ยายหลวงขึ้นหอปาง หวังสิมา พบพ่อ นางลาแก่นสมุน
มื่อนี้เจ้าก็สิเศร้าไข่เขา
อยากเห็นเพียงกำก่อนลูกของแม่วันดี ได้ผัวดีเป็นพยาน บอกข่าวถามยามดี
มันยากมันยาก
ตนโตดำคือมือ มาแม่มแก้มขาวลอย เถิงอย่าลูกดังปล่อยผสมเจ้าเผ่าสกุล แต่ในใจหากว่าบุญคิดไว้เพื่อประจำตาย ลูกบอกเคยพยายามจังหวานมา ถึงที่ บาดมายามดับขันมา สังขารกายเป็น เธอ อยากมา สั่งลูกเก่า เปิดลมแล้วเสียบ่เห็นหนาว พี่น้องเอ๋ย ขอแต่องค์พระบาทเจ้า อย่าเหม็นสาบคนจน ความจำเป็นจังมาหาพ่อพระองค์ในตอนนี้ ตอนนี้วันดีลาอยู่ใส่น้อยาพ่อ ฉันอยากมาพบพ่อเขานั่นอยู่จังใดน้อเจ้าค่ะ
ว่าจะไหนกันคุณยาย พวกเจ้ามีชื่อเสียงเรียกนามว่าจังใดจงแนะนำตัวแกเรามาเถอะ
ผู้ข้าชื่อว่ายายบุญมีเจ้าค่ะ
ยายบุญมี
เจ้าค่ะ
ยายบุญมีนี่เป็นเมียผู้ขาอันนี้ผู้ขาในชื่อว่าบุญมาพระเจ้าค่ะนี่ลูกชายผู้ขาชื่อว่าท่องมีอันนี้ลูกไผ่ผู้ขาชื่อว่าจำปาพระเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
แล้วพวกเจ้าไม่เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอีหยังจะได้มาเข้าเฝ้าเล่านี่ฮะ
พูดคนเขา
ผู้ข้ามายามลูกเจ้าค่ะ
แล้วลูกของเจ้าเป็นไผกันคุณยาย
ลูกของผู้ข้าชื่อว่าวันดีเจ้าค่ะ
อ้าว
ฮะ นางว่าวันนี้เป็นลูกของนางเจ้าค่ะเสด็จพี่
เป็นไปบ่ได้พะยาค่ะเสด็จแม่
วันดีคือลูกสาวของหม่อมฉัน ที่ได้หนีออกจากบ้านตั้งหลายปีก่อน ตอนนี้ฉันเจ็บปวดบ่สบาย อยากมาหาลูกก่อนตาย โปรดเมตตากรุณาหม่อมฉันในตอนเจ้าค่ะ
บังอาจ วันดีนะเราบอกแล้วว่านางเป็นลูกกำพร้าพ่อกับแม่ตายเบิด
โอ้
ญาติโกวงวานเป็นบ่ยังเหลือค่ะ พวกเจ้ามาแอบอ้างไม่โทษนักผู้บอโทษประหารตัดคอขันหลอกลวงแอบอ้างเฮานี่บ่ไปไปนะคุณยาย
สิ่งที่หม่อมฉันกราบทูลมา เป็นความจริงทุกประการเจ้าค่ะ
นั่งต้องโกหกแน่ๆพะยาค่ะ
ผาคำ ลูกอย่าด่วนตัดสินใจ ฟังยายข้างเดียวก็บ่ได้ ลูกควรเอิ้นวันดีออกมาถามมึงก่อน
พะยาค่ะเสด็จแม่ เอาละคุณยาย
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวเรื่องนี้เราสิถามว่าดีโดยตัวของเราเอง หากพวกเจ้าโกหกแล้วเราสิประหารพวกเจ้าทั้งเบิดเนี่ย
เจ้าค่ะ
วันดี อยู่ใส่ออกมาหาเราเดี๋ยวนี้วันดี
แม่น้องของเฮาอีหลีบ่ล่ะลูก ถ้าบ่แม่น้องคอขาดนะลูก
ปวดท้องนี่มันพาเมียมายัง
วันดี วันดี
วันดี วันดีลูก
วันดีโอ้
วันดีมองเห็นเจ้ามันดาผู้เป็นแม่
แม่ไม่หลีแล้ว
ใส่ตะเล ลอดท่าบ้านใจสะท้านสันสาย
พ่อกับแม่มา
ย้อนมาทุกยากให้สาเสือตั้มสกุลกา มีปัญหาแนวใดจังเลาะหามาพอ ทำท่าเล่นละครหล่อตัวไปเพราะแล้วว่า ย่านเขาเห็นขีดถึง ว่าเฮานั้น แม่นผู้ใด ยพี่น้องเอ๋ย
นี่นี่นี่
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวมาแล้วบอกวันดี
เสด็จพี่ มันมีเรื่องอย่างสิบอกกับหม่อมฉันละเพคะ
วันดี ยายชราคนนี้อ้างตนว่าเป็นแม่ของเจ้า เจ้าเสียอธิบายกับพี่ว่าจังไหนกันเหรอ
ใจเย็นๆพี่เจ้าผัวแพ้ไงฟังก่อนขอวิ่งว่อนหม่อมอายฟังแล้วให้ตีต่อ ฉันว่ามีพี่น้องญาติน้องทั้งใด
ได้ยินบอก
พ่อแม่ตายดับขันตั้งแต่ดนบ่เหลือค่ะ
ได้ยินบ่เหรอ
เขานั้นมันมาอ้างว่าฉันนี่เป็นลูกหลาน เห็นว่าหม่อมฉันนี่มียศถาบรรดาศักดิ์ ก็เลยอยากอ้างตัวเป็นญาติพี่น้องซื่อๆล่ะเพคะเสด็จพี่
วันดี นี่เจ้าจำแม่บ่ได้อีหลีที่ลูก แม่จะโทษเจ้าเองนะลูกหลาน
บอกว่า
โถโถโถคุณยาย เศร้าเพ้อเจอได้แล้ว ฉันน่ะมันไม่ญาติพี่น้องทั้งใด พ่อแม่ของฉันน่ะตายแล้วตั้งแต่โดนแล้ว อย่ามาหาหัวหัวอยู่นี่นะ
วันดี ไอ้ว่าคิดว่าฝันเลยว่าเจ้าสิเป็นคนแบบนี้วันดี เจ้า มันได้ยินได้ดีนะมันลืมพอเลยนะ
มึงอย่ามาบอกเพ้อเจออยู่นี่ กูจะอ่อนซ้อนอีหยังสูง กูได้ยิบได้ดีแล้วกูสิกลับไปทุกข์อย่างอย่างสูเห็นยัง อันซุ่มเท่าๆนี่ก็คือกัน สิตายแล้ว
อย่า
พากันออกสังขารอย่างนี้
วันนี้
สิไม่ให้กูเดือดร้อนเห็นยังเห็นกูได้ยินได้ดี บ่ดีใจยังกูสันติ
หยุดเดี๋ยวนี้วันดี ทหาร จับตัววันดีกับทองมีไว้เดี๋ยวนี้
เสด็จพี่ เสด็จพี่เสด็จพี่ฉันนะไหมคะ เสด็จพี่
พวกเจ้าบังอาจร่วมหัวกันโกหกเรา เอาละยายบุญมี เราเสียเจ้าเลือกว่าถ้าหากว่าดีคือลูกของเจ้าจริง เราสิประหารทองมีเสีย โทษฐานที่มันได้โกหกเราตั้งแต่มหาวันดีแต่เที่ยวก่อน
อย่าพูดเรื่องจริงพี่ครับ
แต่ถ้าหาก เจ้าอยากให้เราไว้ชีวิตของทองมี เราก็สิประหารวันดีเช่นกัน โทษฐานที่นั่งได้โกหกเราตั้งแต่เริ่มต้น เลือกมาแย่บุญมี เสียชีวิตของไผไว้ฮะ
พระองค์ ลูกคือแก้วตาดวงใจของหม่อมฉัน คือหัวใจของหม่อมฉัน หม่อมฉันเห็นบ่ได้ดอกเจ้าค่ะ
เปลี่ยน
เอาหม่อมฉันไปแทนลูกนะเจ้าค่ะ
เอาผู้ขายไปแท่นซะไปยังไง
ในเมื่อเจ้าเลือกก็ได้ยายบุญมี เราก็สิประหารมาทั้งสองคนนี่ละ
โอ้ย
จงตัดสินใจมาเสียเดี๋ยวนี้
เอา แม่นข่อยข่อยก็เลือกว่าเปลี่ยนดอก ลูกก็คือ คนเลือกผู้หนึ่งก็ซ้ำขาผู้หนึ่ง
ยาย บุญเมีย ได้เป็น
ไปสิเลือกเป็น
จากที่เรียกเอาไผ่ ขานเอาน้อง ผาดยัง พี่
ต้องมียอมตายแทนน้องแทนแม่แน่
โทมนัสโส กี ใจผลมี ได้แต่เกิดลามา เบาจบผู้เดียว
พี่หลาแม่ไม่สายเกินแก่แล้วลูก
คำที่แม่ขอเที่ยววัดขอพี่พามา บาดมาเห็นกับตา มา เป็นเดียว วันนี้ ตอนนี้มันดาแก้วหัวใจเลวปานกู ย เดา บอกลูกก่อนมาเช้าเช้า เช้า ลาก่อนลูกลา กูน่า บางจากกับเธอ
เอา จะไปกราบลูกลูกสิบ
อย่าให้โลกให้บอบช้ำความหักแม่กลายเป็นศูนย์อ่านบาคู มารดา ใหญ่กว่าดินกับฟ้า
แม่บ่สบายเลยล่ะ
แม่นั่นเลี้ยงเจ้ามา สัวที่ใหญ่จนป่านนี้ แทบที่สุดชีวิต กายล่างเมีย ผู้ บุญ
ค่อยๆเว่าหันใจแห้งๆ
เจ้าสั่งมาลืมคนยามได้ดีบ่คิดพอ ผู้ หน่อยต่อเบ็ดเงย คิดบางแน่ลูกอาจแต่ยังหอนนอนตา แม่นั้นพี่ ถ้านมมา แก้วตา ของ เก่า
ไม่ได้อุ้มลูกมาละเขาไม่ได้พ่อแม่
ได้เงินงามจาก ฟ้า มีทรัพย์สินเงินตา เจ้าเป็นบ้านเรือน
ตั้งใจดีค่อยเว้า
หรือแม่นกรรมของยายแก่ แต่ปางหลังก่อนเก็บมาตอนนี้ได้ทรงผล
นี่สิแม่นกรรมเก่าเฮาละเท่า
ลาก่อนเด้อ แก้วเมีย
เอา เจ้าเว้าหยังดูดิ
ลูกของแม่ทั้งสอง แม่ที่ยังตายแทนผู้พวงแห่งสอง
เจ้าเว้าแบบนี้ ไปใจพอดี
ลมหายใจยายทนเขา สงบลง กับที่
วันนี้
ชาติบุญบ่มี ชาติมา ก่อพ
บอกข่อยก่อน
ขอลา แล้วแก้วหน่วย แม่ลา แล้ว
เอา ขอคนเมียบ้านปะบอกกับข่อยก่อนเอ้า มันสิมันจะเป็นบ้านเขา ฮะ บุญนี่ แม่บุญนี่ บอกกับข่อยก่อน
นางเสียชีวิตแล้วค่ะเสด็จพี่
แม่ขึ้นมาบอกกับเจ้าพี่ก่อนแม่ แม่ก็อยากจะกินเจ้าพี่ได้ไหม พี่ลาแม่แม่ตายแล้วลูก เป็นจังซี่
แม่วันนี้ขอโทษแม่ แม่ แม่ แม่ตื่นมาวันนี้ก่อนแม่ แม่
ดี สาใจไปมึงดี สาใจใจมึงไปวันนี้
วันนี้ขอโทษ
วันนี้ กูบ่คิดบ่ฝันเลยว่ามึงสิซั่วซ่าสารเลวถึงขนาดนี้ดีกว่า
ไอ้ดวงนี้วันนี้ขอโทษ
วันดี มึงคิดเบิ่งดูวันดี แม่หักแม่ห่วงมึงส่ำใด แม่เลี้ยงมึงมาพามึงใหญ่ ดินตอนใดหนาป่าตอนใดใหญ่แม่จงไว้ให้มึง
แม่
ตั้งแต่มึงหนีออกจากบ้าน แม่เราตรอมใจจนเราป่วย จนว่าเราเบิดเอง เราป่วยหลาย เราเพียงอยากมาเห็นหน้ามึงเป็นเดือนสุดท้าย บัดกูพาบอกกับแม่ว่า มึงไปแม่ตายตายตอนไหนวันนี้ คนอย่างมึงมันสมควรตายแน่แม่กูวันนี้ตัว
ว่าลูกว่า เป็นเด็กขาให้น้องตาย แม่ก็ว่ากลับขึ้นมานะลูก หาหาทางเอาแมวเมื่อบ้าน
ต้องมีโทษแม่
แม่ นาง แม่นางเอ้ยลูกมีผิดไปแล้ว ขอสมมาลาโทษ แม่อย่าโกรธลูกหน่อยผู้เป็นบ้าบอด ตอนนี้ก็สังกา เรื่องหมดแม่เพียงเธอน้อง เลี้ยงลูกมาด้วยความหัก แม่นาตีกาเพียง แม่ไหลเกินฟ้า พาสัวเธอ บ่เสีย
มันสายเกินไปแล้วลูก
แม่นสินางมาเลี้ยงตีเป็นก่อนอ่านอ่านบ่จบสิ้นย้อนว่า ลูกสำนึ บาปให้ที่ได้ก่อกำเนิด แม่กะอักเลือดตายในเจ้าของสาร แม่ แม่ตื่นมาฟังคำขอโทษของพี่ก่อนแม่ ว่าแล้วแล้ว ย้อนว่าความเสียใจ อะไรเจ้าผู้เป็นแม่ นั่งมองศพยายแก่ ว่าโอ้น้อเทพไทยให้เอาเจ้านั้นส่งคืน คอยแม่ตาฟื้นอย่าเฝ้าด่วนตายไป ลูกบ่ มี ผู้ใด สิ หอมเสมอ ใจ คืนมาสาลูกสิเป่าเพียนดูเอาบ้านแน เงินบ่มีความหมายสำหรับลูก ให้คืนอ่อนอย่าอยู่นะ น้องแม่
เป็นกี่เขาคือบ่บอกแบบนี้
แม่ แม่ตื่นมาฟังคำขอโทษของวันดีก่อนแม่ แม่
นึกผิดตอนนี้มันก็สายไปแล้ววันดี ผมบอกคิดบอกฝันเลยว่าจิตใจของเธอเสียแล้วซ้ำตำซาถึงเพียงนี้ เธอหลอกลวงล่ะ จนได้เสพสุขอยู่ในวังทอง แต่เธอกลับทอดทิ้งให้ครอบครัวต้องอยู่แบบทุกข์จนแลนแค้นวันดี มามือหน้า
จะไม่เป็นไร
เธอปล่อยให้แม่ต้องขาดใจตายตรงหน้าเพราะความเห็นแก่ตัวของเธอวันดี ในเมื่อจิตใจของเธอ มันบ่หูผิดสอบสัวดีแล้วก็ตายตามแม่ภาษาวันดี
อย่า ผ่าคำ แม่ขอละ
มันสมควรตายพยาค่ะเสด็จแม่
อย่าลูก อย่าทำโทษนางเลย ถึงจะไหนนั่นก็เป็นหน้าที่ของลูก นางเคยซอยชีวิตลูกไว้ แม่นางเสียชีวิตนางก็เสียใจมากพอแล้ว เสด็จพี่
พาคำถือว่าพอขอชีวิตนางไว้ด้วยเถิด ตลอดที่ผ่านมา นางก็เป็นสีภรรยาที่ดีของเจ้า พอว่า เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่ของนาง จัดงานศพของแม่นางให้สมเกียรติ แล้วก็รับญาติพี่น้องของนางเข้ามาดูแลในวังนำกันด้วยเถิด
จริงอยู่ที่นางเคยซอยชีวิตลูกไว้ แต่ความผิดของนางยากเกินที่จะให้อภัยพยากาเสด็จพ่อ นางต้องได้รับโทษ ให้สาสมแก่สิ่งที่นางได้กระทำไว้พยาค่ะ เอาละวันดี เราเห็นแก่เสด็จพ่อของเราที่ได้ขอชีวิตเธอไป สำหรับเธอโทษตายเราสิเว้นแต่โทษเป็นเราบ่ปล่อย เราขอถอดยศของเธอให้กลับมาเป็นสามัญชนคนธรรมดา แต่เราขอในประเทศเธอออกไปจากวังของเราเสีย อย่ากลับมาเราต้องเห็นหน้าเธออีกวันดี
หม่อมฉันยอมรับผิดเพคะ เรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะหม่อมฉันเพียงผู้เดียวเพคะ ไม่สิตัดโทษจังเลย หม่อมฉันก็ยอมรับทั้งหมดเพคะ
ทองมี เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัวเราเองก็มีส่วน เราขอไถ่โทษโดยการนำร่างของยายบุญมี ไปบำเพ็ญกุศลที่หอธรรมสังเวชเจ็ดเมื่อเจ็ดคืน
สาธุ
หลังจากนั้น เราขอรับเจ้าเข้ามาเป็นทหารในวัง เจ้ามีความเห็นว่าจังไหนทองมีเหรอ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งพะยะค่ะ
ขอบพระทัยพะยะค่ะ เถาะ เจ้าบ่ตายฟรีหรอกเถาะคอยดูแลอยู่เถาะ
เอาซอยๆให้ระเบียบวาทศิลป์นะพี่น้องครับจบลงอย่างสมบูรณ์แบบครับนี่คือนิทานในท้องเรื่องคนถูกสากมีคนดีสากซัวนะครับซึ่งมื้อนี้เป็นการประชันบทบาทของพระเอกดาวรุ่งพระเอกกุ้งที่นครเอาซอยๆลูกกุ้งได้พี่น้องกับนางเอกแอนนาพี่ชยามื้อนี้เปลี่ยนบทกันเล่นนะครับมาล่ำใกล้ๆบ้านลายมือลายเว้นพระเอกกุ้งรับบทแทนพระเอกท็อปมารากรนะครับบ่สบายเข้าโรงพยาบาลสามมือพี่น้องครับแอดมิดไปเนาะจังใดก็ขอบคุณพี่น้องชาวพระเยือนนะครับวันที่สิบเด้อพี่น้องครับวันที่สิบพอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้านอย่างเอ้ยวินรองแว้งบ่เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งช่วงงานเนาะบอกพี่น้องจักหน่อยนะครับสำหรับวันที่สิบที่สีฮอดนี่สิบกุมภานะครับฝากพี่น้องเป็นแห่งใจนะครับอยู่ที่บ้านโนนตุนนะครับตำบลหนองแวงนะครับอำเภอพระยืนกับระเบียบวาทศิลป์อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณไปยังท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ชุมชนบ้านพระยืนนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอพร้อมด้วยท่านนายกเทศมนตรีทุกตำบลในเขตอำเภอพระยืนครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พระยืนเจ้าของพื้นที่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับเมืองขอนแก่นทุกท่านอยู่เป็นแห่งใจตลอดจนวันเลิกล่าสอดแจงจะมีจากกันเมื่อแรงบ่เมื่อยบ่ลาไปพ้อกันเด้ออยู่เรื่องนกทายโสธรเมื่อแรงนะครับ เอาอีกหลายๆคิวงานเนาะวันที่แปดเด้ออีกมื้อหนึงครับวันที่แปดเลือกตั้งแล้วแล้วพี่น้องครับไปมวนกันต่ออยู่ที่วัดไตรมิตรนะครับอำเภอหนองเรือเนาะจังหวัดขอนแก่นนะครับเอาติดตลาดหนองแกงเขาพี่น้องครับไปให้แห้งใจกันได้ครับเอาล่ำลองล่ำลาพี่น้องจะน้อยหลังจากนั้นเตยยาวๆส่งทางพี่น้องกันแล้วกันครับเอาอีพออีแม่เฮายืดเส้นยืด